อ่าเบิ่งหม้องนี้ครับ ครับ สวัสดีครับกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับกะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับอ่าครับคลิปนี้ผมสิมาเว้าถึงไอ้ข้าวนี่เลยครับข้าวบ่ได้ใส่น้ำเนาะข้าวปลอดน้ำนะครับเอ่อว่ามันมีผลอิหยังบ่มันเฮ็ดเฮ็ดออกมาแล้วคราวนี้ฮวงมันเป็นจั่งใดอิหยังแต่ตัวฮวงนี่ผมยังบ่ทันรู้คือกันเนาะก็รอติดตามกันเบิ่งในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมสิให้เบิ่งว่ามันงาม มันงามส่ำกันเลยกับที่อยู่หม้องมีน้ำข้างล่างเนาะนาผมหม้องนี้มันเป็นไร่นะครับ เป็นไร่ก็นี่ล่ะนี่ๆที่ผมเฮ็ดเป็นปลูกบักเงาะนะครับ ปลูกบักหุ่งปลูกหยังปลูกกล้วยทุกอย่าง <coughs> ปลูกทุเรียนทุเรียนตายหมดแล้วนะครับ ทุเรียนบ่มักเนาะก็มันบ่ถูกโฉลกดินแนวนี้ผมได้ย้ายทุเรียนไปหม้องใหม่แล้วคราวนี้ แต่ว่าต้นเงาะเบิ่งเด้อครับต้นเงาะนี่ต้นเงาะปีสามเดือนเนาะปีสองเดือนปีสามสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละนะครับแต่บักใหญ่เลย แล้วมาเบิ่งข้าวครับข้าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมทดลองคือกันนะครับผมก็ได้เอาข้าวมาทดลองเบิ่งตอนแรกเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับแยกเป็นข้อๆเราทุกคนเอาไปเฮ็ดตามได้เด้อครับถ้าปีหน้าผู้ใดมีไร่มีหยังจั่งซี้นะข้าวบ่ได้ใส่น้ำแม้แต่แม้แต่น้อยนอกนอกนอกจากฝนตกจั่งซี้นะครับ ถ้าฝนตกมาจั่งซี้ก็บ่มีน้ำขังเดะครับตกมาปุ๊บฝนเซาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำก็แห้งเสียหมดเลยเออส่วนใหญ่สิเป็นน้ำขังกระจอบกระแจ๊บกระแจ๊บนะครับบ่มีน้ำขังแบบว่าคือในนาทั่วไปเดะครับ เป็นน้ำฝนซื่อๆคล้ายๆคือกันกับเรารดผักจั่งซั้นนะครับเออคล้ายๆคือกันกับเรารดรดผักรดผักจั่งซี้นะครับอ่ะก็ <coughs> อันดับแรก สิ่งสำคัญเลยนะครับที่ในการเฮ็ดข้าวโคกจั่งซี้แล้วให้มันงามนะข้าวบ่ได้ใส่น้ำแต่มันงามนี่หนึ่งตัวสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องการดูแลหญ้านะครับ เรื่องการดูแลหญ้าตัวนี้เป็นข้าวหยอดเด้อครับ เป็นข้าวหยอดเรื่องการดูแลหญ้าแล้วสองก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ผมแนะนำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เด้อครับ ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็บวกเคมีนะครับบ่ได้หมายความว่าใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเด้อครับ หมายถึงว่าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่เพื่อที่จะมาเป็น เป็นตัวจับนะครับ เป็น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 ตัวจับปุ๋ย เสียงก็แปลกๆแหน่เด้อครับ เอออยากเป็นหวัดแหน่จักหน่อย <coughs> ใส่อินทรีย์นี่ลงไปแหน่แล้วก็บวกกับ ปุ๋ยเคมีเนาะ คือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราใส่ลงไปนะปุ๋ยอินทรีย์มันสิบ่ละลายเด้ครับมันสิค้างอยู่หันเลยเป็นเม็ดดำๆก็อยู่หันนะเออเป็นแบบอัดเม็ดหรือว่าเป็นแบบปุ๋ยคอกก็ว่าไปนะได้หมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเรามาใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใส่น้อยเดียวเท่านั้นนะครับ ข้าวนี่มันสิพุ่งปึ๊บขึ้นมาเลย เออมันพุ่งแรงเพราะหยังเพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เราน่ะมันจับจับปุ๋ยเคมีโตเราหว่านไปน่ะมันมันสิจับไปอยู่ไว้ในในในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เออมันก็ค่อยให้เขากินเขากินไปเรื่อยจังซี้นะครับ เออมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ <coughs> ก็ ตอนนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมใส่แต่ปุ๋ยเคมีแต่ว่าผมใส่แค่ไร่ละห้ากิโล เห็นบ่ครับใส่แค่ไร่ละไร่ละห้ากิโลเด้ข้าวบ่มีน้ำเด้ครับนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆนะครับ เออนี่ครับใส่แค่ไร่ละห้ากิโลเบิ่งข้าวเด้อ เบิ่งร่องนี่ เบิ่งเด้อครับ สูงแค่หน้าผมเลย เออนี่สูงแค่หน้าผมเลยหม้องนี้สูงแรงมันก็สูงบ่เท่ากันเนาะ เออหม้องนี้สูงแรงนี่นี่นี่เบิ่งเด้อ หม้องนี้สูงแรงครับ ใบใบใหญ่เบิ่งเปิ้นใบเด้อสองเส้นนะครับไปเปิ้นใบสองเส้นเลยนี่ห่วงออกแล้ว นี่นี่นี่ห่วงมันออกแล้วเห็นบ่นั่นน่ะเริ่มเริ่มมีห่วงออกแล้วนะครับ อ่าหยอดผมหยอด แนวใดบ่ ก็นี่เลยครับ ผมหยอดประมาณสี่สิบคูณสี่สิบแต่ว่าตัวนี้นี่ผมแนะนำว่าให้เอาถี่กว่านี้ล่ะแต่ว่าตัวนี้เม็ดผมมันสิหมดเนาะ เออนี่ ผมก็เลยหยอดเอาสี่สิบคูณสี่สิบก็ก้อหนึ่ง นับให้เบิ่งเล่นๆบ่ อ่าบ่เคยนับหลายหลายคลิปเลยเนาะบ่เคยนับว่าก้อหนึ่งมันเท่าใด เรามานับเล่นๆกันนะครับว่า ข้าวบ่มีน้ำแบบนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่เฮ็ดนามาตั้งแต่ ผมหยอดไว้ช่วงประมาณเดือน ปลายปลายมิถุนา นะครับปลายปลายเดือนมิถุนา มาหากรกฎานะครับ ก็ ตั้งแต่หยอดมาบ่เคยมีน้ำแช่นะครับขนาดหน้าฝนยังเอารถเอาเอารถมาแล่นได้โดยที่บ่จมนะครับเพราะหยังบ่ดินมันแก่นนะครับเออฝนมันตกมาดามแล้วเทื่อมีน้ำแป๊บพักนึงมันก็เสียจังซี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมานับต้นกันว่า บอกก่อนอัตราการหยอดนี่ ต่อเหง้านี่ประมาณหกเจ็ดเม็ด ประมาณหกเม็ดเจ็ดเม็ดนะต่อต่อเหง้าหนึ่งเด้อครับเออต่อหลุมหนึ่งเดี๋ยวมานับว่ามันแตกกอเป็นเท่าใด หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก ต้นน้อยบ่นับเนาะครับอ่าหกเอาแต่ต้นใหญ่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสาม นี่สามต้น สามสิบสามต้นนะครับ นี่ก้อนนี่สามสิบสามต้น ต้นนั้นก็น่าจะประมาณยี่สิบห้าเนาะ เออ ต้น ต้นนั้นประมาณยี่สิบห้า ทั้งผุนประมาณสามสิบปุ่นก้อนใหญ่นะครับ เออ อ่ะ สามสิบสามต้นต่อหนึ่งเหงานะครับ เออ นี่ขนาด ขนาดหยอดหกเจ็ดเม็ดได้ครับนี่ หยอดแค่หกเม็ดเจ็ดเม็ดนะครับ แล้วก็บ่มีน้ำตั้งแต่ต้นเลย มานะครับ เออ บ่มีน้ำเลย กะความสูงเบิ่งเดี๋ยวครับ เดี๋ยวได้สิให้เบิ่งเขาเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวได้พายางไปเบิ่งเขาเขาเจ้านะครับ อ่า นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเวลาช่วงเช้าแต่ฟ้าครึ้มเนาะ เออ นี่ที่ข้างๆเพิ่นนี่ แต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดนาเด้อครับ เพิ่นเฮ็ดปีใดมันก็บ่งาม เพราะมันบ่มีน้ำเห็นบ่นี่ นี่ มันบ่มีน้ำเลย สามารถเอารถไปแล่นได้คือเก่านะครับ เออ เอารถไปแล่นได้แต่โดนเลยเด้อครับนี่ เออ คือน้ำมันแห้งไปแต่โดนล่ะ แล้วคราวนี้ ไอ้ทางล่างน่ะ เพิ่นเฮ็ดได้ทางล่าง มันมีน้ำมันหลุบเนาะทางนั้นนะครับ เพิ่นก็เลยข้างบนนี่เลยเฮ็ดเป็นหม้องเลี้ยงงัวไปเลย เพิ่นบ่เฮ็ดนานะ เฮ็ดปีใดมันก็บ่งามจั่งซี้นะครับ เออ แล้วคราวนี้ผมก็บ่กล้าเฮ็ดเรือนตอนแรก <coughs> ผมก็บ่กล้าเฮ็ดเรือนตอนแรกว่า ตามหลักของข้าวนี่ถ้าเกิดมันบ่มีน้ำมันสิงามได้จั่งใด ผมก็คิดจั่งซั้นคือกันเนาะ เออ น้ำนี่มันบ่งาม โอ้ มัน ไอ้ข้าวนี่คันมันบ่มีน้ำมันบ่น่าจะงามได้นะครับ แล้วหญ้าก็สิท่วมเนาะ อันที่จริงมันสามารถเฮ็ดได้เด้อครับ แต่ผมบ่การันตีว่าทุกหม้องจะเฮ็ดได้คือกันบ่ แต่ว่าในพื้นที่ของผมนี่มันเฮ็ดได้ มันเฮ็ดได้หม้องใด ตัวสำคัญที่จะบ่ให้หญ้ามันขึ้นก็คือ เราช่วงที่มัน ช่วงที่มันขึ้นกีบนะครับ ขึ้นกีบแบบเป๊ะๆน่ะ ช่วงที่เรา เราหยอดลงใหม่ๆแล้วมันขึ้น ขึ้นมาแล้วมันกำลังเริ่มเป้น่ะเห็นบ่ครับ ต้นต้นมันกำลังเริ่มเป้ ความหมายที่มันเป้น่ะบ่แม่นหยังเดะครับ มันสิแตกง่า มันสิแตกแหนง มันสิแตกกอนะครับ ช่วงนั้นล่ะสำคัญที่สุด อย่าให้มีหญ้า คันมีหญ้าช่วงนั้นคือมันสิหยุดเลยตั้งแต่ตั้งแต่หั้นมานะครับ แล้วหญ้าก็สิคุมข้าวตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงข้าวเป้ล่ะ เออ ก็เพราะฉะนั้นก็ฉีดยาคุมหญ้าหรือบ่ซั้นก็ถากหญ้านะครับ เออ ถากเอาก็ได้ ลกเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ไอ้ถากเอาแหน่ ฉีดแหน่ ฉีด ฉีดเฉพาะข้างล่างนะครับเนี่ย ฉีดเฉพาะข้างล่าง หม้องนี้บ่ได้ฉีดเด้อครับนี่ เพราะว่าผมฉีดบ่ได้มันอยู่ใกล้ ใกล้ต้นหมากไม้เนาะ อยู่ใกล้ต้นหมากไม้ผมบ่กล้าฉีดเข้ามา พอฉีดเข้ามาหญ้าไงถืกเดี๋ยวไปกันหมดเลยนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ฉีดตัวนี้ ตัวนี้ผมดูแลหญ้าเอาหุ่นเอานะ นะครับ ผลที่มา นี่แหละครับ ต้นเหตุของข้าวสิงามบ่งาม ขึ้นอยู่กับหญ้าเลย ถ้าเกิดมีหญ้าปุ๊บ มีหญ้าปุ๊บนี่เวลาเรามาใส่ปุ๋ยนี่หญ้าหญ้ามันสิเอาไปกินครึ่งหนึ่งข้าวได้กินครึ่งหนึ่งมันก็เฮ็ดให้ข้าวบ่แตกกอเฮ็ดให้ข้าวบ่งามจั่งซี้นะครับ เออต้นต้นเหตุสำคัญเลยก็คือหญ้านะครับ เออหญ้านี่สำคัญแรง ก็บ่แม่นว่าบ่ให้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเด้อครับ มีได้แต่ว่าให้มันน้อยที่สุดเนาะนี่ของผมก็ยังมีเดะนี่เพราะผมบ่ได้ฉีดยาเนาะ เออเพราะว่าผมเอาหุ่นเอาลกๆเอานะว่าง่ายๆนะครับนี่ นี่มันก็ยังมีหญ้าเห็นบ่ มีหญ้า ก็เบิ่งติล่ะครับนี่ผมก็ปลูกในโคกเดะ นี่ ก็เป็นโคกสวนเก่าเอ๊ยบ่แม่นสวนเก่าดอกนี่สวนที่ผมปลูกหมากไม้นี่ล่ะผมปลูกในสวนหมากไม้เลยนะครับสวนบักเงาะน่ะเห็นบ่ต้นเงาะนี่ เบิ่งข้าวเด้อครับเบิ่งเด้อ เสมอหน้าผมเลยนี่ ผมสูงร้อยหกสิบกว่า นะครับแต่ว่าข้าวนี่เสมอหน้าเลยเห็นบ่ เออแต่หม้องนี้มันก็ใกล้ป่ายางแหน่หน่อยหนึ่งล่ะนะครับ เออแต่ว่าทางพู้นก็ออกห่างๆไปก็สูง พอๆกันเห็นบ่พู้นมันก็สูงไปหมดเลย นะครับ ส่วนข้างล่างพู้นเป็นเป็นนาปกติเด้อครับพู้นๆๆๆข้างล่าง ตัวพู้นเป็นนามีน้ำปกติเลยเชื่อบ่ครับทางพู้นน่ะ ก็ส่ำกันกับทางนี้ล่ะแบบเดียวกัน นะครับคือแนมแยกบ่ออกเลยว่าหม้องใด หม้องใดเป็นนามีน้ำนะครับ หม้องใดเป็นเป็นเป็นข้าวโคกเป็นข้าวไร่ แต่ว่าสมัยพ่อผมเพิ่นเพิ่นก็ว่าเป็นข้าวไร่จั่งซี้เนาะข้าวไร่ข้าวไร่เทิงดอยจั่งซี้นะครับตั้งแต่สมัย สมัยแต่กี้นี่ สมัยแต่กี้พ่อผม พ่อผมเพิ่นอยู่ แถวอันนั้นนะครับแถวบ้าน โนนดินแดง โนนดินแดง ไอ้บุรีรัมย์นะครับ โนนโนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับพ่อผมเพิ่นเคยเฮ็ดไร่แถวนั้นมาก่อน เออก็เคยเฮ็ดไร่หลายอยู่แล้วคราวนี้สาเหตุหยังจั่งได้หนีมาอยู่ทางอื่นนะครับมาอยู่จังหวัดอื่นบัดนี้ ก็ เพิ่น ช่วงที่เพิ่นเฮ็ดน่ะมันเป็นเพิ่นว่าเป็นสสงครามโลกครั้งล่าสุดน่ะ นะครับเออครั้งล่าสุดน่ะแล้วเฮ็ดไปหลบลูกระเบิดไปเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดไปหลบหลบลูกตอนแรกผมก็บ่เชื่อนะเออพอดีญาติพี่น้องเพิ่นก็เว้าแบบเดียวกันว่าแม่น เออเฮ็ดไร่ไปตั้งแต่เพิ่นสมัยเพิ่นเป็นเป็นวัยรุ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวในโคกเดะครับเฮ็ดข้าวในภูบ่มีน้ำแช่แต่ว่ามันก็งามแบบนี้คือกันเพิ่นว่า เออเพิ่นเลยผมบอกผมว่า เอาข้าวมาหยอดเด้อเพิ่นว่า เอาเอาข้าวมาหยอดในพื้นที่แบบนี้หยอดไปเลยงามแน่นอน เออเราดูแลหญ้าให้ดีจั่งใดก็งามเอองามอีหลีครับ เออเชื่อเลยว่างามอีหลีมันขึ้นอยู่กับเราดูแลหญ้าแล้วฮวงก็ได้เดะเพิ่นว่าแต่ว่าผมก็บ่ทันเห็นฮวงนะว่ามันสิเป็นจั่งใดอะไรเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ว่ามันสิ ออกฮวงมามันสิเป็นลักษณะแนวใดมันสิเม็ดเต็มบ่เม็ดลีบบ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะครับ เออ ก็โอ้ เพิ่นเว้าสู่ฟังครับตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่บ้านโนนดินแดง โนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับนะแถวละหานทรายไว้หั้นน่ะ ก็ <coughs> เฮ็ดไร่ไป เฮ็ดไร่ไปหลบหลบไอ้หลบลูกระเบิดไปนะครับเออเล้าข้าวนี่ เวลาเขาไอ้ยิงกันแต่ละเทื่อนะครับเล้าข้าวหมุนข้าวเหี่ยลงมาอยู่ในพื้นก็ปานนั้นลางเทื่อเพิ่นว่า เออเอาไปมาก็พากันอพยพหนีนะครับตั้งแต่สมัยนั้นคันผู้ใด คันผู้ใด คันพ่อแม่ผู้ใดอยู่ อยู่ในช่วงระหว่างทันสงครามน่ะก็ก็สิรู้กันหมดล่ะเนาะเออว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เออขนาดทหารยังมานั่งเล่นนำเลย <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังไปจั่งซี้เพิ่นว่าทหารมาเฮ็ดซอยก็ปานนั้นลางเทื่อเพิ่นว่า เออ ทหารที่อยู่ในแถบชายแดนจั่งซี้เนาะเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไร่ซอยนะครับ ฮอดยามข้าศึกจั่งซี้ก็โตไผโตมัน <laughs> เออ ก็บ่อยากเชื่อว่าพ่อผมก็ทันยุคนั้นเสยเนาะ นี่ครับ นี่ให้เบิ่งตอนนี้มันอยู่ใกล้หุ่ม อ่าเบิ่งหม้องนี้ครับ อ่านี่ครับข้าวบ่ถามว่าเป็นข้าวอิหยังก็ เป็นข้าวกอขอเด้อครับแต่ว่าบ่แน่ใจว่ากอขออิหยังนะครับเพราะว่าเขาให้มาเนาะ บ่แม่นเขาให้มาดอกไปซื้อเขานะอีกบ้านหนึ่ง ก็เป็นข้าวกอขอแต่ว่าบ่รู้ว่ากอขอหยัง นะครับค่ะ ผู้ลางคนก็สิถามว่าเป็นข้าวหยังมาเฮ็ดในโคก แต่ว่าถามว่า ข้าวที่เฮ็ดในโคกจั่งซี้บ่ ผมแนะนำว่าเป็นข้าวเหนียวเด้อครับเป็นข้าวกอขอนี่ล่ะข้าวเหนียวนี่ล่ะ มันสิพุ่งเร็วเนาะ มันสิพุ่งเร็วกว่าข้าว ข้าวเจ้าธรรมดานี่เป็นข้าวกอขอนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่เป็นข้าวมะลิทั่วไปนะครับ ผมเฮ็ดสองอย่างเลยทดลองเบิ่งเนาะขึ้นชื่อว่าทดลองอยู่แล้วผมต้องลองเบิ่ง นั่นๆๆเพราะว่า ไอ้ป่าหมากไม้เก่าผมมันสิเป็นร่องเนาะมันสิเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะครับ แล้วคราวนี้ร่องร่องแรกตัวพุ่นมันสิเป็นเป็นข้าวข้าวเหนียวนะครับ เห็นบ่ข้าวเหนียวมันสิบวมขึ้นเห็นบ่ยาวไปพุ่นเลยเห็นบ่ครับมันสิสูงนะครับ พอถัดมาเป็นข้าวเจ้ามันสิลุบลงเลยเห็นบ่ เออแล้วพอมาเป็นข้าวเหนียวอีกมันก็สูงขึ้น แล้วโตที่เป็นข้าวเจ้าเนี่ยมันเป็นร่องลุบยาวยาวไปพุ่นเลยเห็นบ่ครับเออเป็นร่องลุบยาวไปพุ่นเลยก็แสดงว่า เปรียบเทียบมาแล้วว่า ข้าว กอขอ ข้าวเหนียว สิพุ่งดีกว่า นะครับสิพุ่งดีกว่านี่นะครับ น้ำนี่แห้งแต่โดนแล้วครับนี่ต้นนี้น้ำเป็นน้ำสูบพดหมากไม้นะครับ ก็เป็นทางรถเด้ครับนี่ เออแต่ว่ามื้อนี้ก็หึมๆแน่อยู่เวลาฝนตก รถแล่น รถแล่นมาได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วพักหนึ่งก็แล่นบ่ได้เพราะว่ามันมันดินมันหึมแล้วมันก็เละนะครับเละอันนี้เลย นะครับบ่มีน้ำเห็นบ่นี่เขาถอกบ่ทันหมดแต่ว่าน้ำหายหมดแล้ว นะครับน้ำน้ำเสียหมดแล้ว นี่ครับ อ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ แค่พามาเบิ่งข้าวบ่ได้ใส่น้ำตั้งแต่ต้นตั้งแต่หยอดนะครับ จนว่า จนว่าออกฮวงนะครับ ก็เอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางได้เด้อได้ได้เด้อครับ ว่าเฮ็ดแบบใดก็คือสำคัญเลยนะครับ ที่จะเฮ็ดให้ข้าวงามก็คือหญ้านะครับ ถ้าเกิดมีหญ้าปุ๊บคือจบเลยนะครับคันคันช่วงแรกที่เราหยอดมาคันมีหญ้าขึ้นแล้วเราปล่อยเนี่ยมาใส่ปุ๋ยนะครับก็หญ้าก็ขึ้นนำกับข้าวนั่นล่ะนะครับ คือไปพร้อมกันเลยแล้วคราวนี้ก็เฮ็ดให้เปลืองปุ๋ยนะครับตัวสำคัญคือหญ้าเลยครับ นี่เห็นบ่หญ้าบ่มีเลยนะครับนี่นี่เนียนเลย นี่ยาวไปพุ่นก็ข้างทางรถเลยครับนี่ นี่ก็ทางรถแล่นมานะผมโค่นต้นไม้บังไว้ก็เลยบ่ได้แล่นนะครับอ่ะครับคลิปนี้ยาวแล้วสิบเท่าใดล่ะสิบห้านาทีแล้วบ่นี่อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหยังใหม่ๆอีกนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ